สวัสดีตอนเช้าอุ ทุกคน ยังไม่กลับบ้านเลยเห็นไหม ชัดมาก อันนี้หกโมงเช้านะทุกคน ดูดิ ยังไม่กลับบ้านเลยเหรอ มาดูนี่ให้ดูอะไร ให้ดูดอกกุหลาบ ที่กบ ดอกกุหลาบสองดอกที่กบ ที่กบอันนี้ทุกคน กบเด็ด ให้ทุกคนดู กบเด็ดตรงนี้มันแตกขึ้นมาแล้วเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม กบเด็ดตรงนี้แล้วเขาก็แตกขึ้นมา เด็ดดอกไปอ่ะทุกคน จำได้ไหมคะ ที่เป็นดอกอ่ะ กบเด็ด แต่ดอกที่สาม เด็ดไปอันนี้ยังไม่แตกมาเลย ทุกคนจ๋า ดอกที่สี่ก็ยังไม่แตก แต่ก็ใกล้ๆแล้วแหละ แลดูมันจะ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ไม่รู้มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยเนี่ยมันกำลังแตก ตอนเช้ารดน้ำต้นไม้ ต้นกะเพรา โตมากแล้วค่ะ ย้อนแสงไหมเอ่ย ส่วนผักที่กบปลูก ใบแมงลัก สวยมาก ไม่รู้ว่าย้อนแสงไหม อ่ะ ดูตรงนี้ มันมืดอยู่ทุกคน อันนี้ก็ขึ้นมาสี่ห้าใบเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะ ให้ได้กินไหมหรอกทุกคนปลูกไปงั้นแหละ แต่ว่าสิ่งที่มั่นใจ ก็คือแมงลักนี่แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาโตขึ้นมากเลยค่ะ กบก็เอาเปลือกไข่เอามาตากแดด โอเค สดชื่นจังเลยทุกคน ชกทุกคน คุณสากบ คุณสาสุดที่รัก แวะไป สมิธนะคะ ทุกคนจำร้านไอ้ วอลมาร์ทเนาะที่กบไปรอบนู้นไปตลาดวอลมาร์ทที่กบเคยโชว์ให้ทุกคนดู น้ำองุ่นของกบ ที่วอลมาร์ทขายขวดละ อ่าสิบสามเหรียญนะทุกคนขายขวดละสิบสามเหรียญที่นี่ก็เหมือนกันใช่ไหม ที่นี่ขายขวดเท่าไหร่ที่สมิธเนี่ย ที่วอลมาร์ทสิบสาม สิบสามเหรียญกว่ากบไม่มั่นใจว่าราคาที่วอลมาร์ทสิบสามเหรียญเท่าไหร่ แต่ที่เนี่ยที่สมิธนะคะทุกคนอยู่ที่ราคา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์ แต่ว่าถ้าคุณซื้อในราคาสี่ขวดคุณจะได้ลด แล้วก็ได้ถุงที่รักถุงหนูอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปามาให้ดูนะ ครับ หมายความว่าให้ตัวเองมาเอาไปให้ ไม่ใช่ให้ตัวเองครับอ้าวหายไปไหนแล้วอะ ที่รัก
คุณเก็บไว้ไหนล่ะ
ก็แถวนี้แหละแต่นี่แต่ถุง เอาไปไหนอะ
หาไม่รู้ไม่รู้หรอกไม่เก็บไว้ไหน
โอเคไม่เป็นไร หาไม่เจอ โอเคทุกคนกบหาไม่เจอแต่ว่ากบซื้อมาแล้วรอบนึง กบซื้อมาแล้วรอบนึงแล้วก็ได้ถุงตอนแรกเขาบอกว่าต้องการถุงไหมต้องการถุงแบ็กนี่ไหมเราก็บอกอ๋อมันได้ฟรีเหรอเขาบอกว่าใช่ฟรี ก็เอามารอบนั้นก็ได้มาเหมือนกันใบหนึ่งเพราะว่าสี่ขวดไง ถ้าสี่ขวดมันก็จะได้ ได้ลดราคา จากจากสิบสองเก้าเก้าเป็นเท่าไหร่อะที่รัก
สิบสามเก้า
เหลือสิบ เหลือสิบสามเก้าทุกคนจากสิบสองเก้าเก้าก็เหลือสิบสามเก้าเห็นไหมได้ลดลงมาอีก แต่ว่าไม่เหมือนกันนะ อันนี้ที่สมิธกบซื้อไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นฉลากสีขาว แต่ถ้ากบซื้อที่ Costco ก็จะเป็นฉลากสีแดง เดี๋ยวจะกบเดี๋ยวกบเอามาให้ทุกคนดูนะ แม้มันเป็นถุงแบบนี้ เดี๋ยวกบจะไปเอาขวด นี่อันนี้กบซื้อที่ Costco สีไหมทุกคนเห็นไหมสีไม่เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้แนะนำแต่พูดถึงว่า ยี่ห้อเดียวกันนะชื่อชื่อเหมือนกันทุกคนจะเห็นไหมชื่อเหมือนกัน แต่ว่าฉลากไม่เหมือนกัน ฉลากเป็นสีขาวตรงนี้เป็นสีขาวอันนี้เป็นสีแดง นะคะอันนี้เป็นสีขาวแต่ยี่ห้อเดียวกันเลย กบไม่มีคลิปกบก็จะเอาคลิปไปรวมไปรวมกับคลิปคลิปเก่าของกบนะกบก็จะเอามารวมในคลิปเดียวกัน ขอบคุณคุณสานะคะ นี่ไงทุกคนเจอแล้ว <laughs> นี่ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อสี่ขวดใช่ไหม เขาก็จะให้ถุงแบบนี้ว่าเรามาเลยทุกคน ถ้าเราซื้อสี่ขวดเขาก็จะให้ถุง ยี่ห้อนี้ มาเลย รอบก่อนก็ซื้อสี่ขวดรอบนี้ก็ซื้อสี่ขวดก็เลยได้ถุง เท่ากับซื้อมา สองเซต <laughs> มาอีกแล้วค่ะ <laughs> อันเก่า ยังเหลือ เหลือสองขวดกับอีกหนึ่งขวดที่อยู่ในตู้เย็น ได้มาเพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคน คุณสาวผู้น่ารักของหนู <laughs> ขาดไม่ได้ เห็นไหมนี่ อันนี้ Costco ทุกคน Costco จะเป็นสีนี้ แต่ถ้าเป็นร้านธรรมดาก็จะเป็นสีนี้ สีขาว Costco กระดาษสีแดง แต่แต่แต่นี่เหมือนกัน เกลียวหรือพลาสติกนี่เหมือนกัน แต่กระดาษไม่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้ Costco อันนี้ตลาดทั่วไป